หยิบได้ อ่าดูสิ จ้า หยิบหนึ่งอัน เดี๋ยวแนะวิธีการใช้ก่อน เอาออกมา โอเค ว่าตามแล้วทำตามฝนตกกันฝน แดดออกกันฝ้า ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้กลัวแดดหรอกกลัวเป็นฝ้า โควิดกันจมูก ร้อนพัด คิดมากเคาะ ถ้าใครจะมายืมเงินรีบบังไว้ก่อน เพราะถ้าเราไม่บังเวลาเราไปทวงเนี่ยมันจะบัง แล้วเราจะหามันไม่เจอ เอาใหม่ฝนฝนตกกันฝน แดดออกกันฝ้า โควิดกันจมูก ร้อนพัด คิดมากเคาะ แต่ถ้าเจอหน้าใครแล้วจะมีปัญหาบังไว้บังไว้จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับใครและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือไม่มีปัญหากับตัวเองด้วยบังตัวนี้ก็คือบังตัวกิเลสที่มันจะเข้ามาทำร้ายใจนะตอนนี้วิธีการเก็บคว่ำมือหนึ่งแล้วก็หงายมือหนึ่ง หัวแม่มือตรงนี้ อันนี้สี่นิ้วมือที่หงายบิดให้คว่ำ มือที่คว่ำบิดหงายออกไป ชนเข้าไปตรงๆมือคว่ำหัวแม่มือมันจะชี้ตัวเองบิดไปเข้าใจเขามือหงายชี้เขาเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าใจเขาแล้วเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็รัดไว้พอดี โอเคไหม โอเค แจกก็แจกแล้วสอนก็สอนแล้ว เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
เอาไปสอนลูกครับ
เอาไว้สอนลูกนะโอเคลูกก็ลูกน้อยๆอยู่ในใจเนี่ยเมื่อกี้ว่าจะฟังเพลง เพลงกล่อมเด็กภาษาใต้ ทำไมมันออกไปงั้นวะ
วันวันนี้พี่คนใต้
พราวเอ้ยพราวนาลีเกต้นเดียวโนเนอยู่กลางเลขี้พึ่งฝนตกก็ไม่ต้องฟ้ารองไม่ถึงอยู่กลางเลขี้พึ่งถึงได้แต่ผู้พ้นบุญเอ้ยคือพ้นจากบุญแล้วก็จะไปถึงตรงนี้จ้ะ เราเล่งมันนี่ฟังหลูเหลืองไหม เอออุตส่าห์อยู่ที่นี่แล้วไม่ได้เนี่ยบัตรซี่เผือนเราแล้ว จ้ะ โอเค <laughs> ได้ได้จ้ะ เอาไปฝึกกันสักนิดหนึ่งเป็นประโยชน์จ้ะเมื่อกี้นี้เออจริงๆเดี๋ยวต้องไปยืนที่ตรงใบไม้เมื่อกี้ขอบใจจ้ะพอดีฟังเรื่องใบไม้แล้วก็ได้ประโยชน์ อัดคลิปไปหน่อยมะได้นะ ไอ้ใครจะถ่ายเรานิดนึงวะ เราจะอัดเองไอ้ที่เขาอัดก็อัดไปของเราจะใช้ด้วยพร้อมหรือยังมาไอ้หนุ่มมาตรงนี้ถือกล้องเรา อ่ะใช้ได้
ครับกด ครับ
ถามพระอาจารย์ว่าใบไม้มันสอนธรรมะอะไรได้บ้างลองดูนะหนึ่งสองสาม เอากดใหม่กดใหม่อ่ะ
ไปไหม
จ้ะ
ถามพระอาจารย์ว่า ถามพระอาจารย์ว่าใบไม้มันสอนอะไรเราได้บ้างคะ
สอนได้หลายอย่าง
ค่ะ
ใบไม้ส่วนมากก็ใบไม้แก่มันจะร่วงใช่ไหม ใบอ่อนร่วงได้ไหม
ได้
สาเหตุของการร่วง เมื่อกี้ลูกเณรบอกว่าพายุใหญ่มาก็ร่วง ก็หนอนกัดกิน ก็ร่วง คนปีนไปหักกิ่งหักก้านก็ร่วงเพราะฉะนั้นชีวิตก็เหมือนกับใบไม้ มันจะร่วงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ก็ตอนตึกถล่มก็ร่วงไปเยอะอยู่ตอนนั้นเพราะนั้นมันพร้อมที่จะร่วงตลอดเวลาในเมื่อมันพร้อมที่จะร่วงตลอดเวลาเราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะร่วงแบบไหน ร่วงแบบนักเลงทางนักเลงธรรมะอย่างเงี้ยเราจะร่วงแบบไหนจึงจะดีร่วงแล้วให้คนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้โหสุดยอดจริงๆมาเลยร่วงแบบนี้เพราะนั้นเดี๋ยวแนะวิธีการที่จะร่วงแบบมีความสุขสนใจไหม
สนใจค่ะ
ให้ให้คาถาก่อนนอน ร่างกายสกปรกทั้งวันก่อนนอนต้องทำอย่างไรกับร่างกาย
อาบน้
อาบน้ำใจที่มันเปื้อนอารมณ์มาตลอดทั้งวันก่อนนอนต้องทำไงกับใจ ล้างใจให้เกลี้ยง อย่ากอดอารมณ์หลับ ยกเว้นแฟนชื่ออารมณ์ นะแล้วก็ท่องคาถาก่อนนอนว่าตามพรุ่งนี้
ำพรุ่งนี้
ต้องดีฝ่าวันนี้
ต้องดีกว่าวันนี้
ทำมือนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
ไม่ต้องดีมากเดี๋ยวดีแตกดีขึ้นสักนิดหนึ่งโอเคเธออยู่โอเคจ้ะวันนี้ให้คาถาก่อนนอน เอาไปนะ
ค่ะ
ร่างกายสกปรกทั้งวันก่อนนอนต้องทำอย่างไรกับร่างกาย
ล้างใจ
ลุกขึ้นถ่ายแล้วก็วนๆไปได้อยู่แต่อย่าไกลเกินเสียงมันไม่ถึง
อาบน้ำค่ะ
เอาใหม่ร่างกายสกปรกทั้งวันก่อนนอนต้องทำอย่างไรกับร่างกาย
อาบน้ำ
ใจที่เปื้อนอารมณ์ทั้งวันก่อนนอนต้องทำอย่างไรกับใจ
ล้างใจ
ล้างใจให้เกลี้ยงอย่ากอดอารมณ์หลับยกเว้นแฟนชื่ออารมณ์จ้ะแล้วก็ท่องคาถาก่อนนอนว่าตามจากพรุ่งนี้
อารมณ์ พรุ่งนี้
ต้องดีกว่าวันนี้
ต้องดีกว่าวันนี้
นิดหนึ่งไม่ต้องดีมากเดี๋ยวดีแตกดีขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วก็ยิ้มหลับพอตื่นปุ๊บยิ้มปั๊บท่องคาถาตอนเช้าวันนี้
วันนี้
ต้องดีกว่าเมื่อวาน
ต้องดีกว่าเมื่อวาน
นิดหนึ่งดีขึ้นวันละนิดเดือนหนึ่งได้กี่นิด
สองสามสิบ
สามสิบนิดสามสิบนิดเพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ได้เจอเราเดือนเขาจะงงมาก ไปทำอะไรมาเมื่อก่อนเห็นฟุ้งซ่านทั้งวัน ทำไมตอนนี้ดูดีจังเลย ไปสวนโมกมา
โอ้โห
พอดีได้ยินพระที่สวนโมกท่านให้ธรรมะข้อคิดว่า ต้องดีขึ้นวันละนิดหนึ่งอันนี้ผ่านมาได้เดือนก็เลยดีได้แค่สามสิบนิด เพราะนั้นเดี๋ยวอีกสองเดือนมาเจอใหม่ฉันจะดีกว่านี้ให้ดูทุกคนพัฒนาได้ถ้าให้โอกาสตัวเองเพราะฉะนั้นขอให้ให้ให้โอกาสตัวเองด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นกลุ่มที่ให้โอกาสตัวเองแล้วเพราะว่าที่นี่เปรียบเสมือนตักกศิลาที่เราได้มาเรียนรู้สารพัดเรื่องอะไรมากมายเลยทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งเต็มใจไม่เต็มใจแต่ว่ามันจะได้ทุกวันอย่างน้อยๆก็ธรรมชาติสอนทำธรรมชาติสอนทำจากสาธุเจริญพร แล้วเรามายุ่งอะไรกับเขาด้วยวะ
ได้ได้ข้อคิด
วาสนาเจ้าค่ะ พระอาจารย์
จ้าโอเคจ้า
เดี๋ยวนิมนต์นิมนต์ท่านเนรต่อ
เชิญจ้าเชิญจ้าต่อไปเลยจ้าอ่ะนี่เนี่ยของใครเอ่ยของใครเอ่ย ใครยังไม่ได้พัด มาอ้าว ไม่เชื่อ หยิบเองเลยหยิบเองเลยจ้ะ
เลือกเลยเหรอคะ
หยิบเองเลย
รู้รู้ว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวหนูขอสีก่อน เอาสีส้ม
หนูเอาสี อย่างงั้นเอาสี
อ้าวอันนั้นของหนู
แล้วกันเจ้าค่ะ
อันนี้ของแม่
ค่ะ
ใช้ได้เลย